ใครที่มีปัญหาสายตานะ ก็ไปพบจักษุแพทย์หรือว่าไปตัดแว่นตาซะนะฮะ ส่วนใครที่มีปัญหาตาแห้งตาพร่าตาล้าตามัวตาไม่สู้แสงนะแสบตานะเนื่องจากการใช้สายตามากๆ จากการจ้องดูจอมือถือจอคอมพิวเตอร์นะเจอแสงสีฟ้านะเจอมลภาวะต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลด้วยการนะพักสายตานะแล้วหมั่นออกกำลังกายนะอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทานอาหารให้หลากหลายให้ครบห้าหมู่โดยเฉพาะนะกลุ่มอาหารที่เป็นวิตามินที่บำรุงสายตาที่อยู่ใน ผักผลไม้ต่างๆนะผักใบเขียวนะ ผักใบสีแดงสีเหลืองหรือนะพวกผลไม้ต่างๆเช่นมะนาวพวกส้มพวกสตรอเบอรี่นะบลูเบอรี่บลูเบอรี่ต่างๆนะช่วยได้นะแล้วก็เสริมด้วยตัวนี้นะฮะ ลูทีนนะ Blueberry Softgel นะ เป็นตัวช่วยที่บำรุงสายตานะสุขภาพตาเรานะโดยเฉพาะกระจกตานะลูทีนนะซีแซนทีนนะช่วยดูแลตรงนี้ได้นะ มีวิตามิน E นะวิตามิน A นะแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น blueberry extract bilberry extract นะเบต้าแคโรทีนแล้วก็อีกหลายๆองค์ประกอบนะก็กระปุกหนึ่งเนี่ยนะฮะมันมีทั้งหมด เก้าสิบ softgel นะนี่นะอยู่ในรูปลักษณะอย่างนี้นะทานวันละสองเม็ดนะหลังมื้ออาหารตอนเช้าหรือว่ามื้อไหนก็ได้ในระหว่างวันนะทุกวันติดต่อกันนะ ก็จะช่วยนะทำให้ตาเรานะสุขภาพตาเราดีขึ้นได้นะปกป้องดวงตาเราอย่าปล่อยให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ทำให้การมองเห็นเรามีปัญหาแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตและความสุขในชีวิตของเราลดลงตาเรามีคู่เดียวนะฮะดูแลกันหน่อยนะครับนะอย่า ทำงานหนักมากจนเกินไปใช้สายตามากจนเกินไปนะพักผ่อนบ้างแล้วก็หาตัวช่วยดีๆอย่างนะ ลูทีนนะบลูเบอรี่จากโจเซนเนี่ยไปช่วยนะดูแลเพิ่มเติมเข้าไปนะ หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอนะฮะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอโดยเฉพาะการพักสายตานะ ดูท้องฟ้าบ้างดูต้นไม้ดู พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะดูธรรมชาติบ้างอะไรบ้างนะ ปล่อยใจให้ผ่อนคลายบ้างอย่าไปเครียดนะบางครั้งนะตามัวตาพร่าตาล้าตามัวมันก็เกิดจากสภาวะชั่วคราวนะที่เกิดจากการที่เราใช้สายตาเยอะ หรือบางครั้งก็เกิดจากการขาดสารอาหารต่างๆซึ่งเราต้อง ทานนะเสริมเข้าไปซึ่งร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้การที่เราจะทานให้ครบจากมื้ออาหารเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากในยุคปัจจุบันถ้าเราไม่มีวินัยจริงๆมันคงทำไม่ได้นะก็หาตัวช่วยดีๆเหล่านี้ไปช่วยเสริมได้นะแนะนำนะตัวนี้เลยนะบลูเบอรี่นะลูทีนบลูเบอรี่นะจากโจเซนนะจัดไปนะในราคาเบาๆตอนนี้เขาจัดโปรนะคลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะจำไว้ว่าตาเรามีคู่เดียวนะรักษากันหน่อยดูแลกัน หน่อยนะฮะจะได้ใช้สายตาคู่นี้ มองโลกให้สดใสดูความสวยงามของโลกนี้ได้นานๆถูกใจจริงๆครับโจเซนลูทีนบลูเบอรี่ softgel จัดไป